How to ปฏิรูปการศึกษาไทย
ระดับความรู้ของประชาชนเนี่ย ต้องเป็นความรู้เนี่ยหลักสูตรมันเขียนไว้เลยครับนะหลักสูตรที่มีอยู่อ่ะมันบอกต้อง enduring understanding ต้นความรู้ที่คงทน นะความรู้ที่คงทนคือความรู้ที่มันเรียนด้วยสมอง นะที่สมองมันเรียนรู้จริงๆเส้นใยประสาททำงานเชื่อมโยงถักทอนะ เชื่อมโยงเป็นวงจรนะแล้วไปเก็บไว้ในหน่วยความจำระยะยาว นะครับความรู้ระดับนี้ก็คือความรู้ระดับอะไรครับความคิดรวบยอดระดับหลักการระดับทฤษฎี ระดับที่สามารถสร้างผลผลิตได้ นะระดับพัฒนานวัตกรรมได้แล้วระดับที่ใช้ดิจิตอลหรือคอมพิวเตอร์เนี่ยมา สร้างอินโนเวชันได้สร้าง เอ ไอ ได้นะเนี่ยความรู้เหล่านี้ต่างหากที่มาที่จะต้องได้นะระดับความรู้ของประชาชน และระดับความรู้ของประชาชนแบบนี้จะเกิดขึ้นได้รูปแบบเดียวครับนะคือหลักสูตรต้องเป็นหลักสูตรอีกมาตรฐานเป็น standard based curriculum นะเป็นการพัฒนาตัวความสามารถหรือสมรรถนะของคน ให้แสดงออกในมิติต่างๆเนี่ยในสังคมโลกที่เขายอมรับเพราะการเรียนรู้จึงเรียนรู้ได้ด้วยวิธีเดียวเป็น active learning เท่านั้น ไม่ใช่ passive learning ต้องมีกระบวนการสร้างความรู้เพื่อไปให้ถึงเป้าหมาย นะต้องมีวิธีการก็คือตัวกระบวนการตัว จี แพท five step และการวัดประเมินผลที่ดีที่สุดคือ authentic assessment ประเมินผลตามสภาพจริงผลงานจริงๆดูร่องรอยหลักฐานวิธีคิดวิธีตัดสินใจวิธีประเมินวิธีตรวจสอบวิธีแก้ปัญหาเนี่ยดูตรงนี้ของคนนะเพราะหลายประเทศเขาจะเลิกสอบกันแล้วครับเพราะเขาเขาเห็นตรงนี้มันเป็นความรู้แท้มันเกิดขึ้นแล้วจะไปสอบทำไมนะแต่ของเราเราจะเน้นว่าต้องสอบต้องเพิ่มคะแนนให้ได้